สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำข้าวซอยไก่นะคะ ง่ายๆแบบบ้านๆค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะเดี๋ยวเราจะทอดหมี่เหลืองก่อน เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เราจะทอดหมี่เหลืองไว้โรยหน้าค่ะ โรยหน้าข้าวซอยนะคะ เดี๋ยวลองดูน้ำมันก่อน เราก็ใส่หมี่เหลืองลงไปค่ะ ทำให้กระจายกระจายหน่อยนะคะ ทอดไม่ต้องไฟแรงมากนัก เพราะว่าเดี๋ยวหมี่เหลืองจะไหม้นะคะ เวลาเราจะทอดก่อนทอดเราก็สงสงเส้นกันนะคะเพื่อให้แป้งที่เขาติดตัวเส้นออกไปบ้าง เติมน้ำมันหน่อย เราก็เอาขึ้นค่ะ พอทอดเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นได้ เหลืองใส่ลงไปทอดใหม่นะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ เราก็เอาขึ้นค่ะพอสุกแล้วก็เอาขึ้น แล้วเราก็เอาพริกขี้หนูแห้งลงไปทอดค่ะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะอย่าทอดไฟแรงเดี๋ยวพริกจะไหม้ พริกขี้หนูแห้งก็เอาไว้กินกับข้าวซอยได้นะคะ หรือจะใช้พริกป่นนะคะ แล้วแต่เรา เสร็จแล้วก็ช้อนขึ้นค่ะ แล้วเราก็เอากระเทียมเจียวซะหน่อยนะคะ เอากระเทียมเจียวไว้โรยหน้า ข้าวซอยนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นค่ะ แล้วก็เอาพริกข้าวซอยลงไปผัดนะคะ ใส่สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือไป ไปผัดค่ะ เพื่อให้กลิ่นพริกแกงกระจายกระจาย แล้วก็ได้รสเค็มของเกลือนะคะ ไว้ปรุงในน้ำแกง เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่กะทิลงไปผัดนะคะ แล้วก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ไปค่ะ อันนี้เป็นน่องติดสะโพกนะคะ เราก็จะผัดไก่ก่อนให้สุกๆสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เติมน้ำกะทิลงไป ได้ความหอมของเครื่องเทศค่ะ ก็ในนี้ก็มีขมิ้นนะคะ ผงกะหรี่ แล้วก็มี ผักชี รากผักชีตำ แล้วก็ยังมี กระชายใส่ไปด้วยค่ะ ในพริกแกงนี้นะคะ แล้วก็เติมหางกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมไปนะคะ เติมจนหางกะทิเนี่ยท่วม ท่วมไก่ค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนให้เขาสุกดี เราถึงจะปรุงเครื่องค่ะ เราก็ปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่ง เพราะว่าเราในนี้เรามีเกลืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ปรุงให้มีรสหวานแล้วก็เค็ม ตอนนี้น้ำก็งวดไปเยอะแยะแล้วค่ะ แล้วเราก็ชิมน้ำนะคะ ชิมน้ำแกง อร่อยค่ะ เข้มข้น หวาน เค็มหวาน กลมกล่อม เสร็จแล้วเราก็จะตัก ก๋วยเตี๋ยวแกงเราขึ้นมานะคะ เราก็เอาหมี่เหลืองรองไป ที่ก้นชาม แล้วก็เอาชิ้นไก่ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เป็น สะโพกไก่นะคะ ใส่ลงไปพร้อมด้วยน้ำ เสร็จแล้วเราก็ใส่ หมี่ทอดกรอบลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดดองค่ะ เราก็ใส่ผักกาดดอง แล้วก็ต้นหอมผักชีโรยไปนะคะ ผักกาดดองก็ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็หอมซอยค่ะ พริกแห้งนะคะ พริกแห้งทอด แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวซอยไก่ของย่าพรนะคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ